สวัสดีครับวันนี้ทุกๆคนวันนี้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกพาทุกคนมาถิ่นมังกร วัดเล่งเน่ยยี่2สักการะบูชาเสร็จเราก็มาเริ่มกันที่ร้านแรกนะครับเป็นร้านข้าวหมูทอดเจ๊จงอยู่ในปั๊ม PT ครับผม สาขาแยกบางพูนนะครับ กับข้าวของที่นี่มีหลากหลายหลายอย่างมากๆครับผม เมนูเด็ดของที่นี่ก็จะเป็นหมูทอดเจ๊จง แป้งกรอบ เนื้อหมูนุ่มหอมเครื่องเทศ แล้วก็จะมีตับทอดกระเทียมครับ ผัดกะเพราหมูสับผัดหน่อไม้ไข่ ซี่โครงอ่อน พริกแกงใต้ ผัดสตอผักน้ำพริกฟรีนะครับรสชาติเข้มข้นทีเดียว ครับมาต่อกันที่ร้านเกี๊ยวกุ้งฮ่องกง ทีเด็ดอยู่ที่เกี๊ยวกุ้ง กรอบเด้งหวาน อร่อยสมชื่อร้านจริงๆครับ หมูกรอบที่นี่เป็นแบบหนังกรอบ หอมเครื่องเทศส่วนหมูแดงเป็นแบบย่างถ่านหอมๆ เป็ด หอมแล้วก็หนังกรอบนะครับผมสั่งมาเป็นเกี๊ยวกุ้งพิเศษใส่ทุกอย่าง เส้นบะหมี่ที่นี่เหนียวนุ่มหนึบ หอมไข่ อร่อยมากๆครับส่วนตัวเกี๊ยวเป็นแบบเหนียวแป้งบาง ไส้ กรอบเด้งอร่อยมาก หวานฉ่ำซอส เป็ดที่นี่หนังกรอบเนื้อฟูนุ่มมากๆหอมเครื่องเทศ ร้านนี้ซีอิ๊วดำเป็นแบบพริกสดซอยนะครับ ของชอบ ใส่แบบจัดเต็มเลยครับ ซอสพิเศษสูตรเด็ดปรุงแค่ พริกป่นและพริกสดก็อร่อยแล้วครับ เต็มๆไปกับคำนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ขนม ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ร้านขนมหวานเป็นไอศครีมบุฟเฟ่ตักเครื่องได้ไม่อั้นนะครับ เพียง 30 บาท เราก็ตักไปเลยครับ เครื่องถ้วยหนึ่งแล้วก็ไอศครีมถ้วยหนึ่งนะครับ รสชาติไอศครีมคือหวานมันมากๆครับ และเครื่องหลากหลายมากตักได้เพลินเลยครับ อร่อย ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ